ครับวันนี้ผมจะเล่นเกม This War of Mine ในภาคที่ 3 กันแล้ว โอเค หลังจากในภาคที่แล้วพาวิกนะครับ ไปขโมยของแล้วโดนทำร้ายร่างกายมา โอ้โหงานเข้าเลยอะกลับมาแบบ แทบเป็นแทบตายนะครับ โอเคจำเป็นต้องกลับไปพักก่อน โอ้โห เวรละพาวิกได้รับบาดเจ็บอะอ๋อมันจะต้องมีกล่องพยาบาลนี่หว่า แต่ทว่า เราไม่มีกล่องพยาบาล ต้องหาอะไรให้พาวิกกินก่อนไหมเนี่ย คือว่าให้มันนอนก่อนดีกว่าพาวิกอะ สภาพแย่มากเลย หิวใช่ปะหิวไปหาอะไรกินไป มาโคครับหิว ต้องไปหาอะไรกิน พาวิกแม่งได้รับบาดเจ็บนะครับ หาที่อะไรแดกครับ โอเค อะไรวะเนี่ย อ๋อ พาวิกมันได้รับบาดเจ็บอะมาโคต้องเดินมาดู อะไรวะ นี่อะไรเนี่ยเอาของกินมาให้เหยียดแค่ สุดยอดครับซึ้ง เพื่อนแท้เลยอย่างงี้ พาวิกมันได้รับบาดเจ็บอะ โอเค พาวิกมึงก็นอนไปดิส่วนมึงก็มาแดก ข้างบนต่อ เอาวิ่งเลย ขึ้นมา โอเคยังไงต่อวะ ของกินยังมีไม่พอจำเป็นต้องขโมยของกินมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ part นี้ อ่ะมึงกินได้บ้างมึงกินบ้างก็ดีนะไอ้เหี้ยหมดเลย แดกอะไรทีเนี้ย โอเคครับ พาวิกได้รับบาดเจ็บก็ให้พักผ่อนไปส่วน บูธนี่นอนมึงนอนไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย โอเคเหลืออยู่คนเดียวตอนนี้นะครับ ทำอะไรดี ลงมาข้างล่างที่มีอะไรทำบ้างไหม ประตูอันนี้จะเปิดได้หรือยัง ไม่ได้โอเค เราสามารถจะออกไปข้างนอกได้ไหมลองมาดูกันนะครับ ผมเองก็ยังไม่เคยออกไปตอนกลางวันเท่าไหร่นัก อ่ะไปข้างนอกได้ไหมเปิดประตู อ่ะจะไปไหนได้มาดูสิ มาโคนะครับจะเป็นคนออกไป มันสุดแล้วเอาไปไหนได้อ่ะ ไม่ได้ว่ะ เราสามารถกด ให้มันจบวันได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใน1วันมันไม่มีอะไรเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวผมขอดูรอบๆก่อนว่ายังต้องทำอะไรอีกไหม ยังขาดเหลืออะไรอีกหรือเปล่า โอเค ข้างบนสุดก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ชั้นบนนี่ ยังว่างๆอยู่ มีหลายๆส่วนที่ต้องต่อเติมให้มันสมบูรณ์มากกว่านี้นะครับ ข้างล่างชั้นล่างก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ดูมันจะไม่ค่อยมีอะไรเลยอะ โอเคลงมาทางนี้ ฟังวิทยุดิ โอ้โห โอ้โห แม่งฟังไม่รู้เรื่องอะบอกเลย เป็นวิทยุ มีการยิงกันของสไนป์ของมีเกิดการยิงกันขึ้นนะครับ น่ะ โอเค ก็เป็นข่าวการโจมตีพวกช่วงสงครามอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เอ๊ะ เหมือนตรงนี้จะมีที่ให้ซ่อมอะไรหรือเปล่า ถ้าเข้ามาก็จะยังไม่มีอะไร ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ผมสามารถกดข้ามวันไปได้เลยนะครับ โอเคงั้นผมจะลองกดข้ามวันดู โอเค ไปตอนกลางคืนเลยดีกว่า ถ้ามันยังไม่มีอะไร อ่ะ ให้มาโคออกไปข้างนอกดีกว่าเว้ย กลับมาที่เดิม ไม่ยอมแพ้ว่ะ ไปลุย <laughs> มา โอเค เราต้องเข้าไปแบบเงียบๆนะครับ ห้ามพลาดเลยอะ ของกินจำเป็นมาก ต้องเอาของกินไปเยอะ เกมนี้ของกินหายากมากนะครับ เห็น หลายๆคนบ่นว่าของกินหายากมาก ผมก็เลย หลังจากที่ลองเล่นดูแล้วก็ หาโคตรยากอะของกินอะจะบอกให้เลย โอเค ต้องลงมาไหนต่อข้างล่าง ช้าๆ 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 โอเค เราจะไม่วิ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราวิ่งเนี่ย อาจจะมีคนได้ยินได้ ค้นกองดูว่ามีอะไรเปล่า ส่วนใหญ่จะเป็นพวกอุปกรณ์ เราจะยังไม่เก็บ โอเค drop ออกไปก่อน ไม่เอาเว้ย เพื่อความอยู่รอดของเรา โอเค ไม่มีอะไร ไปเว้ย ส่องดูซิมีอะไรเปล่า ก็ไม่มีอะไรเปิดได้ อ๋อ มันล็อกเหรอ โอเค ไปข้างบน ข้างล่างไม่มีอะไร หาตู้เย็นก่อนอันดับแรกแม่ง ส่อง โอเค ส่องดูแล้วไม่ คนไม่มีก็ไปได้ครับ มีฝนตกด้วย เฮ้ยไอสัตว์มีคนอยู่ลบชวับ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ไม่เห็นว่ะอ๋ออยู่ข้างล่างปะ ส่อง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 ดูก่อน ดูดิมีใครอยู่ป่ะ อ๋อมันมาแล้วมาแล้วเยอะหลบหลบหลบเร็ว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  เออ ได้ยินเสียงอะไรอ่ะอ๋อเฮียเวรแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วนี่ไง ปั๊บ ไม่เห็นไม่เห็น ไอสัตว์ไม่เห็นโง่โง่ เอาไงดีวะเล่นแม่งเลยดีปะ เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี โอ้ยเอาไงดีวะ ไปแล้วสิวะรอให้มันเดินไปครับรอให้มันเดินไป เออ ส่องส่อง ดูซิมันไปไหน หายไปแล้วเว้ย เปิดประตู อ่ะ โอเคมันเดินลงไปละ ตู้เย็นตู้เย็น สัตว์ตู้เย็นไม่มีอะไรเลย โอเค เราจะไปข้างบนนะ ข้างบนข้างบนข้างบน เราจะไปข้างบนกันนะครับ เออไปข้างบนกัน ดูซิว่าข้างบนมีอะไรให้เราเล่นบ้าง ฉกแม่งเลย เยอะเหมือนมันกำลังมาว่ะ หลบเร็วซ่อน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 ชูแวบ มันจะขึ้นมาข้างบนไหมมามาไอสัตว์มา มาแล้ววิ่งลงวิ่งลง โอเค ก็ไม่น่าเจออะไรนะ อุ้ยไอสัตว์ เฮ้ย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 ไม่เห็นไม่เห็นไอ้เหี้ย ไม่เห็นกูไม่เห็นกูหลบ มันจะวิ่งไปไหนวะเนี่ย อ่ะ เอาของเอาของ เร็ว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  เออ ไปให้หมด ไปเร็วไปเร็วไอ้เหี้ยมีคนอยู่ว่ะ ข้างบนมีคนอยู่นะครับ ไปด้วย ของเก็บได้เยอะดิ มาข้างล่างมาข้างล่าง นี่คืออะไร เป็นพวกเครื่องประดับอันนี้เราเอาไปไม่ได้นะครับ มาที่ตู้เย็นเร็ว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  ตู้เย็นมันก็หมดแล้วนี่หว่าไม่มีอะไรเหลือเลย ตู้เย็นอะไรมาใส่ไม้วะเนี่ยลงไปข้างล่างเร็ว มาข้างล่าง ตรงนี้มีอะไรป่ะ โชว์แว็บไม่มีอะไรลองเปิดดู มีของมีกล่องให้ค้น มีไม้เต็มเลยวะ ไม่เอานะครับ ใจเย็นๆค่อยๆเก็บไปก็ยังไม่ค่อยมีอะไรที่เราต้อง ใช้มากอ่ะ งั้นมาทางนี้ก่อนเร็ว อันนี้ก็ไม่มีอะไร เปิดเข้าไปสิ หรือตู้ดูโชว์แว็บ มันก็จำเป็นอยู่นะพวกนี้เนี่ยลองไปรื้อตู้ดูนะครับ มันล็อกโอเคอันนี้เป็นตาส่องไปดูได้ก็ไม่มีอะไร โอเค งั้นขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรละ ของกินไม่มีหาไม่ได้ โอเคงั้นลองขึ้นมาฝั่งนี้ได้ไหม อะไรเนี่ย โอเคได้เวลากลับแล้วเหรอ ลามา <laughs> พาวิกไม่นะ พาวิกเดทเหรอ โอ้พระเจ้า เฮ้ย จริงเหรอเอาจริง เอาจริงเอาจริง ไอ้เหี้ยตายหมดแล้วเหรอ โอเคแม่งเหลืออยู่คนเดียว เหลือบูธอยู่คนเดียวครับ จริงเหรอเนี่ย รีบลงมาเร็วรีบลงมาเร็ว เฮ้ย สัตว์ไม่มีอะไรแดกเลย มันหิวมากอ่ะของกินหายากมากครับเกมนี้ ของกินโคตรจำเป็นเลย กินเท่าไหร่ก็ไม่พอว่ะ <laughs> หมดแล้วไอ้เหี้ย <laughs> โอเคสองต้องเลย เฮ้ยมาโคกลับมาแล้วเว้ย กลับมาก็ไปนอนไปมาโค ของกินแม่งไม่เหลือแล้วอะ พาวิกเดย์ไปแล้วคนนึงเหรอวะ เชี่ยแม่งตายว่ะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรเว้ย อ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับสำหรับ part นี้สวัสดีครับ